สวัสดีครับพบกับเสือพาไปอีกแล้วนะคลิปนี้พี่เสือจะพามาดูว่า เอฟ ซี นะฮะอ่าขออนุญาตปิดชื่อดีกว่าเนาะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะฮะก็ส่งของขวัญมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ กล่องใหญ่ขนาดนี้เลยเพิ่งมาถึงตะกี้นี่เองนะฮะ จริงๆแล้วพี่เสือรู้แล้วแหละเพราะแกะดูไปแล้วรอบหนึ่งแต่ลืมถ่ายคลิปนะฮะก็เลยแต่แนวกันมาให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผมนี่นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยทิชชู่อย่างดีเลยนะครับผมทิชชู่จากเขาเรียกว่าเป็นทิชชู่ญี่ปุ่นนะพี่เสือเคยใช้แล้วรุ่นนี้ตอนอยู่กรุงเทพนะฮะเป็นทิชชู่คุณภาพดีมากมันจะมีความเหนียวนะฮะจนบางคนแซวว่ามันเหนียวจนสามารถเอาไปซักมาใช้ใหม่ได้อีกรอบนั่นเองนะครับผม เป็นทิชชู่ที่คุณภาพดีมากนะเขาบอกว่าถ้าถ้าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะหรือไปเดินห้างหรือว่า อยากมีอยากได้ของฝากมาฝากเพื่อนๆนะครับเขาจะซื้อทิชชู่ญี่ปุ่นกันนี่นะฮะ นะเสร็จแล้วก็ จะมีอะไรอีกเนาะในนี้นะฮะขออนุญาต นะฮะแบบนี้เลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับผมดึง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 โอ้โหนะฮะ มีแต่ของ น่าทานนะฮะของน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะครับผม อ่ากาแฟนะฮะ ขนมนะฮะเขาเรียกว่าขนมอะไรนะ crispy เหรอฮะ แครกเกอร์อ๋อนะ crispy มาได้ยังไงเขาเรียกแครกเกอร์นะครับผมนะฮะโฮลวีตนะฮะโอ้มีขนมอีกสารพัดอย่างเลยนะอือหือนะฮะ นี่อันนี้อันนี้พี่เสือชอบมากเลยนะฮะ คิดแคทชาเขียวนะครับ คิดแคทสตรอเบอรี่โอ้นะฮะ ยังมีทิชชู่อยู่ข้างในอีกเพื่อเป็นการกันกระแทกให้กับนี่นะครับอาหารเสริมนะฮะ น้ำมันน้ำมันปลานะช่วยบำรุงสมองแล้วก็ระบบประสาทนะครับผมนะฮะ มีวิตามินบีรวมด้วยนะครับผมอันนี้ก็ ช่วยในเรื่องของทำให้ระบบประสาทตื่นตัวนะครับผมนะฮะสมองแล่นสมองโล่งนะฮะความจำดีอันนี้คือวิตามินซีนะฮะช่วยบำรุงร่างกายนะป้องกันการเป็นหวัดนะฮะป้องกัน เลือดออกตามไรฟันที่สำคัญคือมีส่วน มีสารต้านอนุมูลอิสระนะฮะ antioxidant นะฮะดีมากๆนะ โอ้อันนี้อะไรอ่ะอุ้ย อุ้ย จากใครคนหนึ่งถึงใครอีกคนอันนี้เป็นน้ำหอมนะฮะเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอือหือนะฮะ รู้เลยว่าอะไรนะฮะข้างในนะถ้ากล่องแบบนี้นะฮะที่สำคัญคือแบรนด์นอกด้วยนะแบรนด์แบรนด์ระดับโลกด้วยนะฮะที่สำคัญนี่ฮะทิชชู่ก็ยังมีอีกนะฮะ เพื่อป้องกันการกระแทกให้กับนะฮะของ หรูหราที่อยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะฮะ ไม่ยังไม่แน่ใจนะฮะว่านะฮะเขาต้องการระบุให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ก็ นะถ้าเป็นไปได้นะเราก็อยากจะขอมีส่วนร่วมกับ คิดแคทอันนี้ก็พอนะในฐานะสายกินอย่างเรานะครับในฐานะสายกินนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราค่อย มาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนอ่าในโอกาสถัดไปนะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยจะต้องถูกส่งต่อไปให้ใครอย่างไรบ้างนะครับผมนะฮะ ขอบคุณนะฮะสำหรับคลิปนี้เสือพาไปจบไปแล้วอีกคลิปหนึ่ง